เราจะเห็นเลยว่าถ้าเราไม่วิ่งตามความคิดเราจะลดภาระการทำงานสัก10อย่างเลยในแต่ละวัน จริงๆเราลองนั่งดูก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวลองกลับไปดูวันนี้ก็ได้ ว่ามันคิดจะทำแพลนทำอะไรบ้าง ถ้าเรารู้เท่าทันมันว่าเอ้ยยังไงวะ หลอกกูไปอีกแล้วหลอกกูไปอีกแล้วเนี่ย มันจะลดบางอย่างออกอันที่ไม่จำเป็นออกไปโดยอัตโนมัติของมันเอง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะมีเวลามากขึ้น ภาระเราจะน้อยลงเราจะมีเวลาพักกายพักจิตเรามากขึ้น เราจะสามารถเข้าสู่ความสงบระงับจากความคิดได้มากขึ้น ถึงตอนนั้นเราถึงจะเข้าใจความเป็นจริงได้ มีด่านอยู่นะ ไม่ง่ายนะ คุณต้องผ่านด่านให้ได้นะ ซึ่งผมก็ได้แต่บอกนะผมไม่สามารถจะพาดึงจิตคนนั้นดึงจิตคนนี้บางทีไม่สามารถพาจิตขึ้นนิพพานได้นะ พาไปนิพพานหน่อยยากเนาะมันพากันไม่ได้ยกเว้นว่าเรามีพื้นฐานแล้วก็พากันไป ฝึกกันไปเหมือนกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพาฝึกไปดูพระนิพพาน ด้วยวิชามโนมยิทธิอย่างเงี้ย อันนั้นเราก็ไปกันได้เพราะว่าเขาฝึกกันอย่างนี้ก่อน ทุกคนต้องฝึกให้มีสติคม สมาธิ ตั้งมั่นปัญญาตัดขันธ์ห้าอารมณ์อย่างน้อยคล้ายพระโสดาบันนะ จึงจะฝึกวิชาที่หลวงพ่อบอกให้มีภาพชัดแจ่มใสได้นะ ไม่ใช่อยากไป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 มันจะโดนหลอกนะ ไปด้วยสมาธิโดนหลอกแน่นอน บางทีมารแปลงมานิมิตหลอกเราก็ได้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยเคยโดนหลอกนะเคยเห็นเป็นพระพุทธเจ้าเลยจริงๆมารหลอกเนี่ยน่ากลัวดังนั้นท่านถึงป้องกันให้เราว่าหนึ่งจะเจริญเนี่ยต้องมีครูดอกไม้สามสี มีเงินอย่างน้อย1 สลึงแล้วก็มีอาราธนาพระกรรมฐานของครูบาอาจารย์ช่วยเหลือค่อยฝึก ไม่งั้นใครไปนั่งนั่งฝึกฝึกโอ้ยน่ากลัวนะมันแทรกแทรกแทรกนี่คือภาพนิมิตหลอกหมดเลย อันนี้อันตรายนะครับ ดังนั้นวันนี้ที่อยากจะฝากให้ทุกคนลองกลับไปฝึกว่างจากความคิดดูก็คือการฝึกให้ว่างจากอารมณ์ในอดีตปัจจุบันและก็ในอนาคต ว่างด้วยอะไรว่างด้วยการที่เราอยู่ในอารมณ์ของกรรมฐานของเรานี่แหละคือลมหายใจ ในอนาคตเราก็ว่างด้วยมันเป็นอนิจจังเนาะมันไม่เที่ยงเลยอะพรุ่งนี้เราคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้มันเป็นไปตามที่เราคิดหมดไหมไม่หมด แล้วอดีตเป็นไงอนัตตา แตะต้องมันได้ไหมไม่ได้แก้ได้ไหมไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้แล้วดังนั้นจะไปฟุ้งหาในอดีตเพื่ออะไร ไม่เกิดประโยชน์จิตดึงกลับมาในปัจจุบันจะฟุ้งหาอนาคตเพื่ออะไรจิตดึงกลับมาในปัจจุบันแล้วในปัจจุบันเราจะอยู่กับอะไรก็อยู่กับลมอยู่กับพระ ของเราไปแบบนี้ จิตก็จะเกิดความผ่องใสผ่องใสขึ้นมา เสร็จปุ๊บพอมันมีอารมณ์ดึงเราไป เราจะเห็นชัดเลย มาและหลอกเราและอีตัวเนี้ย พอชัดปุ๊บอารมณ์ตัดทิ้งพัวพัวพัวไปเรื่อยๆ จิตจะวิ่งเข้าสู่ความสงบมากขึ้นมากขึ้น ความละเอียด ความลำงับ ความที่มันสงบลุ่มลึกอยู่ภายในจิต มันจะมีความแกร่กล้ามากขึ้น สังเกตง่ายๆนะ คนที่สมาธิตั้งมั่น เขาจะมีอารมณ์เดียว ทำก็ต้องทำให้เสร็จในอารมณ์เดียว ทำก็ทำเรื่องเดียวให้มันเสร็จ ไม่ใช่ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ แบบเนี้ย ไม่ได้เป็นคนที่มีความตั้งมั่นในอารมณ์เดียว คือสมาธิยังไม่ตั้งมั่น เพราะมันมีนิวรณ์ คือฟุ้งอย่างเงี้ย ฟุ้งหนึ่ง ฟุ้งสอง ฟุ้งสาม ฟุ้งสี่ ฟุ้งไปเรื่อยๆ นี่คือนิวรณ์ แต่ถ้าสำหรับใครเห็นคนในปัจจุบันที่เขาปฏิบัติกันจริงอ่ะ พูดเขาก็จะทำอันนี้ ทำแบบให้มันเสร็จ ให้มันเสร็จไปเลย ไม่ต้องล่ำลี่ล่ำไร เดี๋ยวก็ทำนั่น เดี๋ยวก็ทำนี่ เดี๋ยวก็ทำนั่น อันเนี้ยมันจะเป็นการฟุ้งซ่าน มันเห็นง่าย เวลาที่มันแสดงออกในการปฏิบัติเนี่ย ดังนั้นถ้าบุคคลที่มีความสมาธิตั้งมั่นนะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาจะมีความเด็ดเดี่ยว แล้วก็ทำสิ่งนั้นสิ่งเดียว แล้วก็ทำแบบนั้นจนกระทั่งมันขาดจากอารมณ์เขาจริงๆ ด้วยความตั้งมั่น อันนี้แหละคือสมาธิตั้งมั่นละ ให้ทุกคนลองไปสังเกตตัวเองดูนะครับ